สวัสดีค่ะ อาจารย์บุษราสิริธนะ จากภาควิชาธรณีวิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สื่อการสอนเรื่องบรรยากาศ นักเรียนเคยสงสัยกันไหมคะว่า รังสีจากดวงอาทิตย์ที่แผ่เข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลกเรานั้น ไม่ทำให้อุณหภูมิของโลกเราสูงหรือต่ำจนเกินไป บรรยากาศของโลกเรานั้นมีส่วนห่อหุ้มทำให้รังสีจากดวงอาทิตย์ไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอุณหภูมิในแต่ละวันจนเกินไป บรรยากาศของโลกเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละชั้น มีอุณหภูมิที่แตกต่างกันนะคะ นักเรียนลองมาศึกษาจากสื่อการสอนนี้กันเลยค่ะ
บรรยากาศของโลกเรานั้นเป็นดังเช่นเครื่องห่อหุ้มร่างกายของเรา อันช่วยให้เกิดสภาวะที่เหมาะสมแก่การดำรงชีวิต ทำให้โลกหรือร่างกายของเรานั้นไม่ร้อนหรือหนาวเย็นจนเกินไป อีกทั้งยังเปรียบเสมือนหนึ่งแรงเคลื่อนไหวของธรรมชาติที่เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา อันแฝงไว้ด้วยความอันตราย อันทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆทางด้านอุตุนิยมวิทยาไม่ว่าจะเป็นกระแสลม พายุ คลื่น เมฆ ฝน การนำและพาความร้อน ซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นล้วนเป็นปัจจัยสำคัญ ในการดำเนินไปของสรรพชีวิต แต่ทว่าในทางกลับกันก็สามารถสร้างถึงซึ่งความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินได้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเกิดพายุที่รุนแรงทำให้เกิดอุทกภัย เกิดลมหมุน ลมพัด ลูกเห็บ คลื่นความร้อน สร้างความเสียหายแก่ที่อยู่อาศัย แหล่งอาหาร รวมถึงอันตรายที่เกิดแก่ร่างกายและจิตใจ สิ่งเหล่านี้นั้นทำให้เกิดความจำเป็นอย่างยิ่งในการเรียนรู้และเข้าใจในสมบัติและพฤติกรรมของอากาศในลักษณะต่างๆ สมบัติและพฤติกรรมของอากาศนั้น เราสามารถบ่งชี้ได้ด้วยค่าตัวแปรต่างๆ เช่น อุณหภูมิ ความชื้น ความกดอากาศ อันเป็นการวัดลักษณะของอากาศเบื้องต้น โดยการตรวจวัดนั้น เราสามารถใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ อาทิเช่น เทอร์โมมิเตอร์ในการวัดอุณหภูมิ บารอมิเตอร์ ในการวัดความกดอากาศ ไฮโกรมิเตอร์ ในการวัดความชื้นของอากาศ นอกจากนี้นั้นยังมีเครื่องมือและอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์อื่นๆอีกมากมาย ที่ใช้ในการหาสมบัติของอากาศอีกด้วย เช่น การปล่อยบอลลูนอย่างอากาศเพื่อตรวจสภาพอากาศที่สูงขึ้นเหนือพื้นดิน การเปลี่ยนแปลงของอากาศในชั้นบรรยากาศนั้นมีอยู่ในทุกห้วงเวลา ในทุกขณะ ตั้งแต่รุ่งสาง เที่ยงวัน ยันพลบค่ำ ถึงยามย่ำอาทิตย์อัสดง การเปลี่ยนแปลงมีอยู่เรื่อยไปตามสภาวะต่างๆ ที่หลากหลาย เช่น ทั้งร้อนเย็น อบอุ่น หรือหนาวเหน็บ ซึ่งมีความแตกต่างกันตามแต่สภาพภูมิประเทศ และตำแหน่งของพื้นที่ในบริเวณต่างๆของโลกเรา การตรวจวัดสภาพของอากาศนั้นทำให้เราสามารถพยากรณ์ลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ ทั้งอากาศที่จะหนาวเย็น ร่องมรสุม ทิศทางของพายุหรือคลื่นความร้อน รวมทั้งปรากฏการณ์ต่างๆ ทางด้านอุตุนิยมวิทยา โดยใช้แผนที่อากาศในระดับความสูงต่างๆ ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา เรดาร์ตรวจอากาศรวมทั้งข้อมูลอื่นๆ เพื่อช่วยในการวิเคราะห์ถึงลักษณะและสมบัติของอากาศ เพื่อการพยากรณ์ถึงสภาพอากาศที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นต่อไปในห้วงเวลาต่างๆ ต่อไปได้อย่างถูกต้อง บรรยากาศของโลกเรานั้นหากเปรียบเทียบกับขนาดของรัศมีของโลกแล้ว นักเรียนจะเห็นว่าความหนาของบรรยากาศโลกนั้นน้อยมาก จากภาพที่ถ่ายจากด้านนอกโลก เช้ามาจะเห็นเหมือนเป็นชั้นคล้ายหมอกบางๆ ห่อหุ้มโลกเท่านั้นที่ระดับสูง 30-50 กิโลเมตร 99% ของมวลอากาศทั้งหมดที่ห่อหุ้มโลก บรรยากาศของโลกจะเบาบางลงไปมาก จนถึงอวกาศอาจสูงถึง 500 กิโลเมตร หากเราพิจารณาองค์ประกอบของบรรยากาศที่ห่อหุ้มโลก จะพบว่าบรรยากาศของโลกนั้นมีความแตกต่างกัน เช่น สัดส่วนของก๊าซต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงไปตามระดับความสูง ซึ่งทำให้เราสามารถจำแนกชั้นบรรยากาศออกเป็น 2 ส่วนคือ โฮโมสเฟียร์ เป็นชั้นที่มีสัดส่วนของก๊าซต่างๆ ค่อนข้างคงที่ และเฮเทโรสเฟียร์ เป็นชั้นที่มีการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบของก๊าซ บรรยากาศคือส่วนผสมของอากาศที่ห่อหุ้มโลกเรา โดยมีก๊าซต่างๆ เป็นองค์ประกอบ อากาศจะมีความหนาแน่นมากบริเวณใกล้พื้นดิน และลดลงอย่างรวดเร็วเมื่อความสูงเพิ่มขึ้น องค์ประกอบของอากาศส่วนใหญ่จะเป็นก๊าซไนโตรเจน และก๊าซออกซิเจน ส่วนก๊าซอื่นมีเพียงเล็กน้อย เช่น นีออน ฮีเลียม ไฮโดรเจน ไนโตรเจนไดออกไซด์ ซีเนียม คริปตอน เรดอน เป็นต้น ก๊าซที่มีปริมาณเกือบคงที่โดยมวลคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ Permanent Gas 78% เป็นก๊าซไนโตรเจน 21% เป็นก๊าซออกซิเจน คิดเป็นสัดส่วนประมาณ 99% ก๊าซที่เหลืออื่นๆ 1% เช่น อาร์กอน นีออน ฮีเลียม คริปตอน และไฮโดรเจน นอกจากนี้จะมีก๊าซที่มีสัดส่วนปริมาณก๊าซเปลี่ยนแปลงไป Variable gas ตัวอย่างก๊าซเหล่านี้เป็นก๊าซที่เราคุ้นเคย เห็นจะเป็นไอน้ำ คาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน และโอโซน ถึงแม้องค์ประกอบก๊าซที่มีการเปลี่ยนแปลงได้จะมีสัดส่วนน้อยมาก แต่ก๊าซเหล่านี้มีผลต่อภูมิอากาศมาก เนื่องจากส่วนใหญ่เป็นก๊าซที่เรารู้จักกันดีว่าเป็นก๊าซเรือนกระจก เช่น คาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน ไนตรัสออกไซด์ โอโซน CFC และไอน้ำ รวมถึงละอองลอยด้วยเช่นกัน แต่โดยทั่วไปการจำแนกชั้นบรรยากาศจะพิจารณาการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิตามความสูงที่เพิ่มขึ้น และบรรยากาศในแต่ละชั้นจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไป ดังนี้ ในบรรยากาศแรกที่อยู่ติดกับผิวพื้น เรียกว่า โทรโปสเฟียร์ จะเป็นชั้นที่มีลักษณะอากาศต่างๆเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิลดลงตามความสูง ความหนาของชั้น โทรโพสเฟียร์ จะมีความผันแปรไปตามละติจูดและฤดูกาล ชั้นบรรยากาศนี้จะมีไอน้ำอยู่มากที่สุด กล่าวคือ ในฤดูร้อนบริเวณศูนย์สูตร ความหนาของชั้นโทรโพสเฟียร์จะอยู่ที่ประมาณ 18 กิโลเมตร ขณะที่ในฤดูหนาวบริเวณขั้วโลก ความหนาจะลดลงเหลือประมาณ 8 กิโลเมตรเท่านั้น ในบรรยากาศชั้นนี้ ในชั้นนี้มีไอน้ำเป็นตัวการสำคัญต่อการดูดซับพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ และรังสีที่สะท้อนกลับจากพื้นโลกสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งจะมีอยู่ประมาณ 99% ของปริมาณไอน้ำทั้งหมดในบรรยากาศ ความเข้มข้นของปริมาณไอน้ำจะผันแปรไปตามละติจูด ในบริเวณที่เป็นเขตร้อนจะมีไอน้ำอยู่มากที่สุด และส่วนบริเวณขั้วโลกจะน้อยที่สุด นักเรียนลองคิดดูสิว่าทำไมอุณหภูมิจึงลดลงตามระดับความสูงที่เพิ่มขึ้น เหตุผลก็คือ รังสีจากดวงอาทิตย์ที่เดินทางเข้ามายังพื้นโลกนั้นประมาณ 51% จะถูกดูดกลืนเอาไว้ และมีบางส่วนที่ถูกสะท้อนออกไปในช่วงความยาวคลื่นที่ยาวกว่า หรือที่เราเรียกว่าอินฟราเรดซึ่งการปลดปล่อยรังสีคลื่นยาวออกไปนั้น จะทำให้อุณหภูมิลดลง ส่วนบนสุดของชั้นโทรโพสเฟียร์ อุณหภูมิจะคงที่ เรียกว่าโทรโปพอส ซึ่งเป็นรอยต่อของบรรยากาศชั้นกับบรรยากาศชั้นถัดไป ที่เรียกว่าสตราโทสเฟียร์ ชั้นโทรโปพอสนี้เป็นระดับที่เครื่องบินโดยสารเจ็ตระหว่างทวีปใช้บิน บรรยากาศชั้นที่ 2 คือ สตราโทสเฟียร์ เป็นชั้นบรรยากาศชั้นถัดไป โดยมีความหนาของชั้นอยู่ที่ประมาณ 10-50 กิโลเมตร บรรยากาศชั้นนี้มีความสำคัญต่ออุณหภูมิของโลกอย่างมาก เนื่องจากบรรยากาศชั้นนี้มีโอโซนอยู่อย่างหนาแน่น เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าโอโซนจะดูดกลืนรังสีอัลตราไวโอเลตหรือ UV ในช่วงความยาวคลื่นที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตการเพิ่มขึ้นปริมาณรังสีอัลตราไวโอเลตที่ส่องผ่านเข้ามายังพื้นผิวโลกจะทำให้เกิดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆ เช่น มีผลกระทบต่อการสังเคราะห์แสงของพืช ทำให้เกิดมะเร็งในผิวหนัง เป็นต้น ดังนั้น อุณหภูมิในบรรยากาศชั้นนี้จะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นตามระดับความสูง ดังจะเห็นได้จากตัวอย่างการตรวจวัดความเข้มข้นของโอโซนจากกรมอุตุนิยมวิทยา โดยทั่วไปโอโซนจะมีความหนาแน่นสูงอยู่ที่ความสูงประมาณ 25-35 กิโลเมตร ชั้นบนสุดของสตราโทสเฟียร์เราเรียกว่าสตราโทพอสอยู่ที่ความสูงประมาณ 50 กิโลเมตร ซึ่งสูงมากกว่าเป็น 3 เท่าของโทรโปสเฟียร์ บรรยากาศชั้นถัดไปเรียกว่าเมโซสเฟียร์ซึ่งเป็นชั้นที่มีอุณหภูมิลดลงตามความสูงอีกครั้งหนึ่ง ในบรรยากาศชั้นนี้จะไม่มีโอโซนและไอน้ำเป็นองค์ประกอบ ดังนั้นอุณหภูมิในบรรยากาศชั้นนี้จะต่ำกว่าในบรรยากาศชั้นโทโพสเฟียร์และสตราโทสเฟียร์ ในบางครั้งจะมีเมฆที่มีลักษณะเรืองแสง Noctilucent Cloud เกิดขึ้น โดยเมฆนี้ประกอบด้วยอนุภาคฝุ่นละอองที่มีน้ำแข็งปกคลุมอยู่ เมโซสเฟียร์เป็นชั้นที่มีความสูงประมาณ 50-80 กิโลเมตร และมีชั้นรอยต่อที่เรียกว่าเมโซพอส บรรยากาศชั้นนอกสุดของโลกเรียกว่าเทอร์โมสเฟียร์เป็นชั้นที่มีอากาศอยู่บางมาก การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเพิ่มขึ้นตามระดับความสูง เนื่องจากเป็นที่ได้รับรังสีจากดวงอาทิตย์โดยตรง โดยอุณหภูมิอาจสูงถึง 700 องศาเซลเซียส จนทำให้โมเลกุลของก๊าซแยกตัวเป็นอะตอมอิสระ หรือที่เราเรียกว่า ionization เนื่องจากมีประจุไฟฟ้าอยู่มาก เกิดขึ้นเนื่องจากรังสีอัลตราไวโอเลตกระทบกับโมเลกุลของก๊าซ ซึ่งลักษณะเช่นนี้เป็นประโยชน์ต่อการสื่อสาร กล่าวคือการเคลื่อนที่ของคลื่นวิทยุ AM โดยการสะท้อนของคลื่นวิทยุความถี่ต่ำเกิดขึ้นในบรรยากาศชั้นนี้
จากสื่อการสอนที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าบรรยากาศของโลกเรานั้น มีการแบ่งอุณหภูมิตามความสูงออกเป็น 4 ระดับค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทรโปสเฟียร์ สตราโตสเฟียร์ เมโซสเฟียร์ แล้วก็เทอร์โมสเฟียร์ค่ะ ลักษณะของบรรยากาศชั้นล่างสุดที่เรารู้จักกันดีคือโทรโปสเฟียร์นั้นเป็นบรรยากาศชั้นที่เกิดลักษณะอากาศมากที่สุดในแต่ละวัน นักเรียนคงเห็นแล้วนะคะว่าบรรยากาศนั้นมีความสำคัญต่ออุณหภูมิของโลกเราค่ะ